อ๋อ
สวัสดีครับเจ้าแม่ครับผมสวัสดีครับ
จ้า
ครับผมสวัส
เพราะว่าเจ้าแม่ว่าที่มื้อแลงที่พาขอให้เด้
เออ อ่า
จ้า
อืม
จะพาขอ
ครับผม
สามตัว
ก็
เนาะ
เริ่มแรกนะก็ต้องถามความฝันของเจ้าแม่ก่อนว่า
อ่า
หลังจากมือออกคลิปแรกไปนี่เจ้าแม่ได้ฝันอีหยังบ่ครับ
หลังจากออกคลิปเจ้าแม่สิเปลี่ยนไปเลยเด้อจ้ะ
ฮะ
โอ้
เปลี่ยน ตาทางนี้มันสิคือแนวหม่นยุดๆนอน
โอ
เปลี่ยนจังได
ออก้มานั่งบ่ได้ทางซ้าย
อ้อ
โยน มันก็หม่นหม่นไปหม่นมาหม่นไปหม่นมาอยู่พวกมัน
โอ้
สิเปลี่ยนไปเลย
เอาเปลี่ยนจังได
เปลี่ยนเลขบ่คือเปลี่ยนหยัง
บ่ คันเป็นจั่งซี้ก็คือว่าสิได้
โอ
โอ
ผู้ใดสิซื้อ้ก็คือให้ว่ามั่นใจ
้ อืม
มันสิเป็นบ่เป็นตาอยู่สิเข้าไปลี้แต่ในบ่อน
โอ
โอ
มันสิห้นห้วย
ครับ
มันสิคือแม่มีเป็นโตเด้สิเป็นโตหมุน
เออ
อยู่ตา แล้วก็หมุนมาทางขวาอีก
เออ
แล้วก็หมุนมาข้างซ้าย
โอ้
บัด มื้อวานนี้ เจ้าแม่ได้ไปเอาขันเก้าให้เพิ่นหยิบขันเก้าสองขัน
อ๋อ
เจ้าแม่ได้อธิษฐานจุดธูปแล้วจ้ะ
อืม
คันแม่นคนสิได้นำงวดนี้ ให้เลขออก
ฮะ
อ๋อ
099มันก็ออกเลขลาวแม่จ้ะแต่ว่าเจ้าแม่บ่บอกไผ
โอ
เอา
้
โอ้เลย
อัน
บ่โพบ่บอก
โอ้
099 ออกไปเมื่อวานนี่
ไผเลย จ้ะเจ้าแม่ไปเมื่อวานนี่ซ้ำนี่แหละไปเอามา
โอ้คืออธิษฐานจิต
อธิษฐานจิตว่าคันมันสิได้งวดนี้
อืม อืม
เจ้าแม่ว่าขันเก้าให้มันออกเบิ่งดู
อ๋อ
ขันเก้าสิสองขัน
อืม
บัดนั้นมันสิเป็นมนต์ก็เลยตี0กับ 9เจ้า
ครับ
อืม
แม่ก็เลย ฟัง บ่บอกผู้ใดมาฮอดซ้ำนี่แหละแฮ่งบ่บอกปกติแล้วสิโทรไปบอกเบิดเด้
อืม
อ๋อ
อันนี้เจ้าแม่สิเก็บไว้
ครับ
คือว่าอธิษฐาน
อืม
อธิษฐานจิต
อืม
ออกมาก็ฮ้องแต่ตัว
เออ
อุ้ยใครก็โทรบอกเขาซะเลย
เออ
แต่ว่าในใจนั่นบ่โทรก็
อืม
เออ
คือว่าเฮาสิอธิษฐานจิต
ครับผม
ทั้งงวดก่อนนี่ก็แม่น
อืม
อืม
งวดก่อนนี่ก็99เด้
เออ
อันนี้เลขลาว
ครับผม
คนออกมาคนก็ได้เบิด
อืมบัดงวดนี้ล่ะอุบไว้บ่บอกเลย
งวดนี้บ่บอก พากันฮ้องว่าซั่นมื้อเช้า
โอ้ ครับ
ฉันว่า
อืม
ฉันไปเอาขันเก่าฉันมาบอกพากันฮ้องว่าให้เฮา
อืม
มันก็เลยว่าฉันสิอธิษฐานจิตว่าให้เลขเขียน
อ๋อ
ก็คือว่าปล่อยไปซะงวดนี้ก็เลยว่า
อ๋อ ครับ คือเจ้าแม่สิขอเลขแต่เลขใหญ่
จ้ะ ก็เลยเห็นเลขนี่ล่ะค่ะเห็น 3ตัวนี่จ้ะ
อืม ครับ
อืม
โอ้โธ่
แต่ว่าบ่ทันบอกเด้จ้ะ
ติ
หือ
เฮาถ้าเบิ่งมื้อแลง
โอ
ฉันสิ้เห็น3ตัวแล่นรัวๆมาหยุดจึก
อ้าว ติ
เห็นเมื่อคืน
โอ้คือ
อืม
นั่งหรือว่านอนอิหยังก็เห็นเลขแล่น
เห็นมันสิแล่นมาหยุดจึก
โอ้
แต่ว่ายามเหมือนเจ้าแม่ลำมื้อเจ้านั่งสมาธิมื้อเจ้าก็เห็นเด้มันสิลอยมา
อืม ติ
ถ้าเฮาจิตสิลอยมาคนสิเห็นเบิดเด้ค่ะยามเจ้าแม่วอนมันสิลอยมาผู้ใดไปเบิ่งก็สิเห็นเบิดเด้
ครับ อ๋อ อ๋อ
คันคนมาหลาย
ครับ
จังว่ามื้อยายหงเพิ่นบ่บอกผู้ใด
อืม
สิลอยมาเด้มื้อแลงแต่เบิ่งเด้อเจ้าแม่สิเอิ้นบารมีลอยมา
อ๋อ ครับ
สิลอยมามื้อเจ้าอธิษฐานจิตถ้าเบิ่งมันสิลอยมาคันหยุดน่ะคือแม่นต้นนั่นล่ะ
อ๋อ
เพิ่นก็สิเขียนตัวนั้นล่ะ
ครับ
อืม
พอเพิ่นยามมา
อืม
เพิ่นว่าลอยคักลอยแหน่อันแปลขันบายศรีนำเพิ่น
ครับ
ถ้าถามเพิ่นเด้อมื้อแลง
ครับผมอืม
สัมภาษณ์เลา แล้วฝันดีเด้งวดนี้
โอ้ อั่นแม่น
แม่ฮงอะ
แม่หุ่งก็ได้
ฝันดีกว่างวดก่อน
อ๋อครับผม
อืม
แล้วว่าแล้วมั่นใจคักงวดนี้
อืม
แล้วว่าบ่เคยฝันดี
ครับ
ได้เงินก็ฝันดี
อืม
ฝันดีทั้งสองแม่
แต่
จ้ะ
อืม
เขามาเมื่อคืนเนี่ยล่ะมาเห็น
มื้อแลงสิได้สัมภาษณ์แล้วก็สิเมื่อแล้วมื้อแลงนี่
คัก ตัวแดงจึ่งครึ่งอยู่
ครับผม
ลอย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 
อืม
สิเห็นหมดทุกคนบ่เจ้าแม่
จ้า
สิไปเห็นหมดทุกคน
เห็นเบิดปะทะเขาในค่าย
โอ้
เขาในค่ายแล้วเฮานั่งสมาธิ
ครับ
เฮาก็เห็น
อืม
สิลอยมาเห็นเบิด
ต้องนั่งสมาธิค่อยสิเห็น
จ้า คันว่าซั่นนั่น
อ๋อ
ข้อยไปเฮ็ดไสอั่น คนสิอยากไปเข้าติคนสิอยากแพงไว้ติคันเฮาไปเฮ็ดก่อนหมู่
อืม อืม
จั่งซี้มีน้อยๆมันแฮ่งลอยมาดี
เฮ้ย
อ๋อ
จ้า
ครับ
สิลอยมามันหยุดจึ๊กโลดมันก็เห็น
อืม ครับ
มันก็ออกอีหลี
เออ
สิเห็นเบิด
อืม
อันค่ายนั่นนี่
อื
ครับ
จ้ามันสิเห็นตัวแดงๆนี่จั่งแม่นมัน
ม
โอ้
สิมีสามสีพู้น
โอ้โต
สีเขียวสีดำสีแดง
ครับ
มันสิลอยมาเกี่ยมกัน
อืมให้จับเอาตัวแดงติ
จ้าตัวแดงมันมาจุดจึ๊กปู่ก็สิลงมาบอกแล้วมัน
อืม
อันมือที่แรกน่ะมือจั่งซี้มือเฮาสิเฮ็ดจั่งซี้
ครับ ครับผม อืม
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 แต่ทีนี้เนี่ย เจ้าแม่เห็นแล้ว
เห็นสามตัว
ลอยมาเลย
ลอยมา
สามตัวเลย
ลอยมาเพิ่นเลยว่ามันสิออกตัวนี้ล่ะพะนะ
โอ้เพิ่นก็ว่ามันจะออกตัวนี้
อืม
เพิ่นว่าบ่อั้น
บ่อั้นเลขตัวนี้
บ่มีอันบ่มีเต็ม
แต่ว่างวด44ก็ว่าจั่งซี้ล่ะ446 เพิ่นว่าบ่อั้น
อ๋อ ครับ
โอ
ลอย้มาจั่งซี้ล่ะ
อืม
ว่าโทษ
ยามมื้อคืนลอยมา
อืม
มื้อคืนนี่เด้
เมื่อคืนนี้บ่
ครับผมพึ่ง
ไปเอาขันเก่ามา
โอ
อ๋อครับผม
ไปขัน้เก่ามาพอแต่อั่นฮอด สองทุ่มครึ่งข้อยเลยเปิดฟัง
อืม
ข้อยเลยว่าเลขสิออก0กับ9ข้อยว่าจั่งซี้ว่าผู้เดียวนี่
ครับ
อา
เบิดออกมา0 9 9
<laughs>
<laughs> โอ
แล้วก็ฮ้องบัดนี้
้
เออ
เอา
เออ
เลขใหญ่ก็เห็นแล้ว
ซุมนั้นรู้จักว่าเขาบ่บอกข้อยสิบอกเฮ็ดหยังเพราะว่าเขาเคยเอาอยู่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ว่าแต่ข้อยไปเอาขันเก่ายามใดมันสิออกยามนั้น
โอ
อ๋อ
จ้ะ
้
มันสิออก 99บ่ได้ยาก
ครับผม อืมต้องให้สังเกตตรงตอนนั้น
จ้า
อืม
แต่ว่างวดนี้สิธูปคนมื้อเจ้าต้องสังเกตธูป
อ๋อ
เพราะว่าข้อยฝั
ครับ
นว่าเอาธูปมาซุคน
อ๋อ
สังเกตเบิ่งว่าอั่น ข้อยสิให้นับธูปจักดอก
ครับ
เออโอ้
เฮาก็
อืม
สิเป็นเลขเด้
ครับอ๋อแม่น
เป็น
เพราะว่าข้อย
เป็นนะครับ
งวดก่อนนี่ข้อยฝันว่าให้เอาเหล้ามาซุคนสิถูก
อืม
บัดงวดนี้เป็นธูป
อ๋อ
ได้บอกยายเงินไว้
อืม
ยายเงินคันจะนับธูปจะว่าเงินเด้อนี่เงินเด้อนี่เว้าให้คนรู้จักเบิดซุคน
อืม
ลางคนเขาก็บ่รู้จักว่านี่
อาๆบ่
เห็นบ่บ้าน บ้านทาศิลาซุมนั้นเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม ครับ
ได้นำเลขธูป
อืมโอ้ยบ่รู้จักแล้วเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเคยจับ
ก็ว่ามีแต่ว่าให้นับธูปคนละ16ดอกเด้อว่าซั่นก็ปัก16 ดอก
เขาว่าฮู้จักเด้ อันช่วงบอกนี่
อืม อืม
พ่อเขาว่าคนมาครบยังให้ยายเงินนับ
อืม
เขาว่าเอาธูปยักดอกจ้ะแม่ บ่ฮู้จักนอกจากเพิ่นสิมากระซิบ
อืม ครับ
เพิ่นก็กระซิบมาก็ฮู้จัก
อืม
อืม
เอา FC ก็ให้ติดตามมื้อแลงนี้เนาะครับเนาะแต่ว่าเจ้าแม่ว่าได้แล้ว3ตัวครับ FC ครับ
อ่า
แต่ว่า
สิเป็นตัวใด
เพิ่นก็สิว่าบ่อั้นก็แม่นเด้
ครับ
ฮะ
คันเพิ่นกระซิบใส่หูข้อยว่าคนสิซื้อได้หลายนี่
คนสิซื้อได้
อืม
คือว่า4 4 6 ขอ
ครับ
อ่า
ให้เบิ่ง
เลขคน
ได้เท่านี้ล่ะ
เลขคนบ่มักว่าเถาะ
อืม
ได้เท่านี้ล่ะ เขาก็ว่าบ่อยู่ในหัวใจ
อ๋อ
เขาว่าอยู่นำมัน อยู่นำเลขซุมนั้นเขาว่า
ครับ
อ่า
ภาษาเลข446บ่ได้สิซื้อ
โอ
บานพอมันอ้อกมา
อ๋อ อืม
ว่าว่านเจ้าแม่เป็นหยังคือบ่ว่าเจ้าแม่ฝันเห็นเฮาสิไปเว้าหยังหลายกระดอเนาะค่ะ
ครับ
แม่นบ่
อื
เขาก็ย้านมันเพี้ยนแม่นบ่ล่ะ
ม
อืม
เฮาก็ว่านี่มีโตเท่านั้นล่ะ
อืม
บ่ถูกแล้วก็แล้วไปก็เลยว่าจั่งซี้เฮาซื้อแต่446อะก็4446
อืม อืม
ซื้อบนซื้อล่าง
ครับ
จ้า
อืม
อืม
สิเป็นอาการแบบนั้นเลยค่ะงวดนี้
อ๋อ ครับผม
สิเป็นยุดยุดยุด เมื่อคืนนี้แฮ่งคัก
อืม
เมื่อคืนแฮ่งซูนคัก
ครับผม
โอ
อืม้
มันสิซูนทางซ้ายแล้วมาขวากันซูนมาซ้ายมาขวานี่คนสิได้เบิด
อ๋อ อืมคันชุดจั่งซั้นน่ะ
จ้า
อืมบัดนี้ตัวที่ปล่อยไปชุดแรกนี่แม่นบ่เจ้าแม่
จั่งใดก็สิได้อยู่เดะจ้ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันซูน
ตัวที่ฝัน
อืม เออตัวที่ฝัน
ตัวที่ฝันว่า
อืม
มือบิด
เออ
ห้างมดแดง
จ้า
เออ
โอ้มือบิดห้างมดแดง
เออปลาอยู่ในไข่มดแดง
อ่า โอ
เออปลาอยู่ในรังมดแดง
้
จ้า
ครับปลาอยู่ในห้าง
นั่นสิเปลี่ยนมาแต่มื้อ สัมภาษณ์พุ่นล่ะ
โอ
อ๋อ
เปลี่ยนไปเลย
้
เปลี่ยนตาสิเป็นยุดๆๆๆเป็น
เปลี่ยนนี่คือเลขบ่เปลี่ยนคือจั่ง
สิเปลี่ยนอาการ
เปลี่ยนอาการ
คันสมมุติว่าเราบ่ทันบอกได้คนเราสิปกติเราสิ
เออ
โอ
สำบาย เราสิ้บ่มีแนวอิหยังบ่มีบ่
อืม
หนหวย
ครับ
มันก็มีอาการเจ็บปากอีกคือเก่า
อ๋อมีอาการเจ็บคือเก่า
จ้ะ
อืม
เจ็บคือเราไปภูนี่เจ็บคิง
คือเปลี่ยนนี่บ่แม่นเลขเปลี่ยนแต่ว่าอาการเปลี่ยน
จ้ะ มัน
อืม
เพิ่นสิรู้จัก
ครับ
เพิ่นสิให้เรารู้จัก
ครับผม
ก็คือว่าเพิ่นสิให้เจ้าแม่ซ้อมเอา
อืม
ซุมไปเรียน
อืมๆ
ให้ซ้อมอาการ
อืม
อาการเลขสิเข้าเพิ่นสิให้ว่าซ้อมเอา
ครับอืม
คันเจ้าของบ่เป็นหยังซื่อลืออยู่นั่นคนบ่ถูกนำ
โอ้ อ๋อ
โอ้
คันเป็นจั่งซี้นั่นคือ
ถ้าบ่มีอาการหยังเกิดขึ้นนี่
จ้ะ
คนบ่ถูกนำ
บ่
อืม
หรือเราก็บอกบ่ถูก
เราก็บอกบ่ถูก
อ๋อ ครับถ้าเรามีอาการขึ้นตลอดเวลานี่มีเปลี่ยนแปลงกันตลอดนี่แม่นบ่ครับ
แม่น มันมึนตาก็บ่ได้มันสิไต่
โอ
มันก็เต้น
้ เออ
กระตุกพู้นแหมจ้ะ
เออๆครับผม
งวดก่อนบ่แรงปานนี้เดะค่ะ
เออ
งวดนี้สิแฮง
โอ้แสดงว่างวดนี้จะได้หนัก
อืม
บ่เห็นมื้อนั้น
อืม
อืม
ดันฮอดฝ่ามือผู้ตัวมื้อนั้น
โอ้ครับผม
มันก็ยังคือเก่าหั่นล่ะ
เออ
พี่เจ้าจะบ่เบิ่งดันฮอดฝ่ามือผู้ตัว
อืม
ยังคือเก่า
ครับ
อืม
ยังเลขยังคือเก่าบ่ใช่ไหมครับ
ยังคือเก่า
อืม
มันเกิ่ง
อืม
โอ้ครับ
บ่เท่าเด้
อืม
อืม
โอ้บ่เห็นเลยเจ้าแม่
อืม
ตาบ่ดีตาผู้เฒ่า
ยังคือเก่า
เอ้าแม่นอีหลีอะ
ยังคือเก่า
อืม
ห้า
อืม
เออเห็นตัวใดทั้งหมด57บ่5อิหยังวะ อันนี้หายังไงนะ หาอยู่คือเก่าอยู่
จ้ะ538
เออ 538
อืม
จ้ะ
อืม โอ้
ดันฝ่ามือก็อยู่
มันก็ยังคือเก่ามันก็ยัง
ครับ
อืม
คันแดดๆมันแฮ่งแดงขึ้นแฮง
อืม ครับ538
อืม
เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
ของเจ้าแม่ยังคือเก่าอยู่เลข
ยัง
อ่า
อยู่ฝ่ามือ กับเลขไข่มดแดง
อ่า โอ
หักเอาไข่มดแด้งเนาะ
วันนั้นเด็กฝันเจ้าแม่
เพิ่นสิกรีดไว้พุ่นเดะล่ะ
ครับ
อ่า
อ๋อ
หมู่เจ้าเบิ่งใกล้ๆ
เออ
เพิ่นสิกรีดเป็นมนต์ไว้
เออนี่มันมดหลองของนี่นี่ไหม
จ้ะนี่
นี่
เบิ่งเอาใกล้ๆหันจะรู้จัก
ใช่หรอ อ๋อตาบ่เห็น ตา
นี่ เพิ่นสิขีดเป็นมนต์ไว้
เออ ครับผมอืม
ขีดไปเทิงๆ
เออ
สี่ตัวพุ่นเด้
โอ้นี่
78แล้วก็
นี่
53เจ้าเห็นบ่
นี่เลขเจ็ด
7สิขึ้นก่อนหมู่
อืมนี่เจ็ด อืม
7853อืม
อืม
อืม
เอาใกล้ๆแฮ่งเห็นคักพุ่น
ครับ
อืมเดี๋ยวใส่กล่องนี่เจ้าแม่นี่
ใส่กล้องแล้วหั่น
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นั่นแหละครับผม
อืม
บอกเพิ่นว่าเพิ่นเห็นตัวใด
เห็นบ่พี่น้อง
อืม
เนาะผู้ใดอยู่ในพี่น้องแฟนเพจ
ครับ
เนาะ
ผู้ใดเห็นก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ
แต่ว่าทางนี้ทางนั้นร
อืมครับผม
อตอนเย็น
ครับ
แล้วพี่น้องเป็นทางการ
ครับอืมอันนี้
เนาะว่าปูเพิ่นจะมาให้ตัวใดเน้นตัวใด
อืมครับผม
เนาะแต่ว่าเบื้องต้น
ครับผมเบิ่ง
ก็สิชูเลขตัวเก่า
ครับผมอืม
เนาะพอมาวันนั้นเลขฝันกับเลขขึ้นฝ่ามือเจ้าแม่เพิ่นนี่แหละ
ครับ ครับ ครับผมอืม
ที่ว่าไปขอแม่ตานี่
แม่นครับ
เมื่อเพิ่นเป็นลูก
อืมเป็นรูปแมตตานี่ให้ขึ้นมือ
บาด ขึ้นมือขั้นหยาบหยาบพี่น้องเลข
อืมครับผม
อยู่ฝ่ามือยังบ่ทันหายอยู่แต่ว่าจักมือแล้วพี่น้อง เนาะ
อืม
เมื่อคืนมันก็ไปเกี่ยวอยู่กกกล้วย
โอ้
แม่ตานี
ครับ
โอ
ฮึบฮึมฮึมอยู่
้
เกี่ยวจุกกล้วยของเก่า
นั่นจ้ะแต่แม่เลยไปเบิ่ง
โอ
อื้ ม
นี่ล่ะพี่น้องเห็นบ่
มันก็ไปเกี่ยวอยู่หั่นล่ะจ้ะ
ครับ
เมื่อคืน
เห็นไหม
อืม
ยังตัวเดิมอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่เนาะตัวจริงๆตัว แม่นๆก็คือตอนเย็น
ครับ
หรือว่า อาจจะมาตัวนี้ก็ไม่แน่เหมือนกัน ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC
อืม
นะครับ เอาใครที่อยู่ในไลฟ์สดน้องพี่น้องแฟนเพจ เห็นกันบ้างไหม เนาะของเจ้าแม่ฮาเรน
เขียนไม่ใช่ละของพ่อไว้
มี850มี853
850 853
ตามที่ได้จดไว้นะพี่น้องวันนั้นน่ะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมกลับแต่ว่าตอนนี้ถือเป็นตัวตรง
ครับให้กลับเอาเนาะ
เนาะ จะน่าเบิ่งครับผม เอาพี่น้องเห็นกันไหม กำลังอากาศเริ่มเย็นแล้วพี่น้องถ้าอื่นเป็นไงเนาะ
นุ่งเสื้อกันหนาวแล้ว
อากาศหนาวแล้วเด้อมื้อนี้
มา เอ๊ะไม่นะ เอาครับ FC ก็
โอ้ก็ยังขึ้นตามมื้อนั้นบ่ให้ลงเลย
จ้ะ
โอ้ แต่เอ็มเขียนให้3ตัวในพี่น้องเนาะ 853
ครับ ครับผม
แล้วเจ้าแม่เพิ่นว่ามี7มี8มี5มี3
อันนี้มี850กับ853
850ก็คือเลขเพิ่น
เลขหักไข่มดแดง
เอาแปลจากความฝัน
ครับผม
ไข่มดแดงแต่ว่ามีป่าอยู่ในหัน
ครับ มีปลาตาย ก็มีสมิแต่ว่าเอ้า
เนาะเดี๋ยว
753เขาบ่ได้นั่นเนาะ
บ่ได้เขียนของพ่อไว้
738อยู่ไสบุนี่
บ่ได้ผมบ่ได้เขียน
เต้ เอาสัน FC ก็แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับ
รอเบิ่งมื้อแลง
ครับรอเบิ่งมื้อแลงอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ
รอดูตอนเย็นอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมนะ ครับผม หาบ่เห็นครับชุดนะ
<laughs>
เอาชุดนี้ไปก่อน ครับผม